สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะโรงพยาบาลร้อยเอ็ดรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกานายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่รับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ พี เอ พี อาร์ จำนวน หก ชุดพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมสาเกต ชั้น เจ็ด อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุด พี เอ พี อาร์ ให้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดซึ่งเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบหก โรงพยาบาลที่ได้รับการจัดสรรเครื่องมือที่ได้รับพระราชทานครั้งนี้โดยชุด พี เอ พี อาร์ เป็นอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์และเป็นเครื่องช่วยหายใจแบบมีพัดลมช่วยดูดและส่งอากาศในหนึ่งชุดประกอบด้วยตัวพัดลมส่งอากาศท่อส่งอากาศฮูดคลุมศีรษะและไส้กรองโดยพัดลมจะดูดอากาศจากภายนอกผ่านตัวกรองอากาศเพื่อเปลี่ยนให้เป็นอากาศที่สะอาดแล้วจ่ายลมให้กับหน้ากากป้องกันเชื้อโรคความดันบวกที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์และทรงพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลร้อยเอ็ดบุคลากรทางการแพทย์จังหวัดร้อยเอ็ดจะมุ่งมั่นปฏิบัติงานดูแลประชาชนและจะสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป
จากนั้นท่านประธานจะประกอบพิธีเปิดกรวยถวายลาภสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และรับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ตามลำดับ นั้นท่านประธานและท่านผู้บริหารจะได้ มอบเครื่องมือ สองพันสิบเก้า ต่อไป ตรง
ชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรม ราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดหาชุดอุปกรณ์ ปกป้องทางเดินหายใจ แบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ พี เอ อาร์ อาร์ จำนวน หก ชุด ให้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษา ผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทาน พระราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายธิราช ตลอดจนพระบรมเดชธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทุกเมื่อทุกประการสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่เรา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนีพันปีหลวงทั้งหมดตรง แพทย์ที่สำคัญอย่างหนึ่งในการที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลความปลอดภัยของบุคลากรของพวกเรานะคะทุกสหวิชาชีพนะคะเราร่วมกันดูแล
ร้อยเอ็ดจัดประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในการอนุญาตผลิตปลูกกัญชาและกัญชง วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในการอนุญาตผลิตปลูกกัญชาและกัญชงณห้องประชุมแก้วมุกดาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะกรรมการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงยากัญชาที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยได้มาตรฐานและถูกกฎหมายนอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนโดยสนับสนุนการปลูกกัญชาให้เป็นไปตามหลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเพื่อให้ได้ช่อดอกที่มีคุณภาพเหมาะสำหรับนำไปใช้ในทางการแพทย์โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสามารถนำไปปรุงยาเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยส่วนประชาชนวิสาหกิจชุมชนสามารถนำส่วนของพืชกัญชาที่ไม่ใช่ยาเสพติดไปจำหน่ายเพื่อก่อให้เกิดรายได้หรือนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดทำโครงการร้อยเอ็ด Cannabis Model ขึ้นเพื่อตอบสนองและสนับสนุนความต้องการของทางภาครัฐและภาคประชาชนโดยมีเป้าหมายสำคัญยิ่งคือการยกระดับบริการสาธารณสุขและคุณภาพชีวิตของประชาชนภายใต้โครงการนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในฐานะผู้ขออนุญาตและผู้ดำเนินกิจการต้องทำความตกลงร่วมมือกับวิสาหกิจชุมชนเพื่อยื่นขอรับอนุญาตปลูกกัญชาต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยผ่านการพิจารณาให้ความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการปลูกกัญชาโดยภาคประชาชนให้มีคุณภาพและปลอดภัยนำผลผลิตไปใช้ในการผลิตตำรับยาที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่เพื่อศึกษาวิธีการและผลิตน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาเพื่อนำส่วนของพืชกัญชาที่ไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าไปใช้ประโยชน์เพื่อต่อยอดเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยมีตัวชี้วัดและเป้าหมายคือระดับผลผลิตในส่วนเชิงปริมาณวิสาหกิจชุมชนได้รับอนุญาตปลูกกัญชาอย่างน้อย ยี่สิบห้า กลุ่มกลุ่มละอย่างน้อย ห้าสิบ ต้นขึ้นไป แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น รวมประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้นขึ้นไปสามารถผลิตยากัญชาทางการแพทย์น้ำมันเดชาอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสองพัน ขวดและในส่วนเชิงคุณภาพผู้ป่วยอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย รายจะได้รับยากัญชาทางการแพทย์น้ำมันเดชาซึ่งสามารถสร้างรายได้แก่วิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการอย่างน้อย หนึ่งล้านบาท ในส่วนระดับผลลัพธ์ผู้ป่วยที่ได้รับยากัญชาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและส่งเสริมเศรษฐกิจระดับชุมชนและระดับจังหวัด เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนร้อยเอ็ด ทั้งนี้การนำกัญชากัญชงไปใช้ประโยชน์หลังปลดล็อกตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม กำหนดให้เมล็ดกัญชา ช่อดอกกัญชา และกัญชง ยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า และในส่วนอื่นๆที่ยกเลิกได้แก่ ใบที่ไม่มียอดหรือช่อดอกติดมาด้วย กิ่งก้าน ราก เปลือก ลำต้น เส้นใย สารสกัด ซี บี ดี ที่มี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ กากจากสารสกัดที่มี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมล็ดกัญชง น้ำมัน และสารสกัดจากเมล็ดกัญชง ฉะนั้นการปลูกกัญชาและกัญชง ยังคงต้องมีการดำเนินการขออนุญาตปลูกให้ถูกต้องตามกฎหมาย จึงมีแผนส่งเสริมการใช้กัญชาและกัญชง โดยได้มีการจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อน การนำกัญชาและกัญชง ไปใช้ประโยชน์ทั้งในทางการแพทย์ และทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมีแนวทางการใช้ประโยชน์จากกัญชา ตามโครงการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ร่วมกับวิสาหกิจชุมชน และคาดการณ์ว่าผลผลิตในการปลูกกัญชาตามโครงการของแพทย์แผนไทย คือได้ใบและช่อดอก น้ำหนักแห้งประมาณ สามสิบ กิโลกรัมต่อรอบ โดยจะปลูกปีละสองรอบ เท่ากับประมาณ หกสิบ กิโลกรัมต่อปี ซึ่งต้องส่งให้กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก และผลผลิตอื่นๆของกัญชา จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านทางการแพทย์ และพัฒนาเศรษฐกิจต่อไป หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัด ควบเก๋งหลับในตกถนนพลิกคว่ำ โชคดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกจักริดพลเยี่ยม พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพนทอง รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำถนนหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งหก โพนทองร่องคำ บริเวณกิโลเมตรที่ หกสิบสอง ปากทางหนองแวงนาทม หมู่สี่ ตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง จึงประสานอาสากู้ภัยเจ้าปู่กุดเป่ง รุดตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฟอร์ดแอสปายสีแดง ทะเบียนกไก่ททหาร ห้าหนึ่งหกหนึ่งร้อยเอ็ด พลิกคว่ำอยู่ในคลองไม่มีน้ำข้างถนน กระจกหน้าแตกร้าว บริเวณรอบๆ พบอัฐบริขารของพระภิกษุ กระจัดกระจาย ห่างจากรถประมาณ สาม เมตร พบพระภิกษุอายุ ห้าสิบ ปี เจ้าอาวาสวัดบ้านแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอชิงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับบาดเจ็บฟกช้ำเล็กน้อยจากการสอบถามหลวงพ่อท่านบอกว่ามาทำธุระที่อำเภอโพนทอง จะกลับวัดที่อำเภอชิงขวัญ ถึงที่เกิดเหตุอาตมาหลับใน อาสากู้ภัยจะนำส่งโรงพยาบาล หลวงพ่อบอกไม่เป็นไร อาตมาขอแค่ยาดมแอมโมเนียพอแล้ว อาสากู้ภัยจึงใช้กระดาษแข็งพัดให้หลวงพ่อแทนพัดลม ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่ร้อยยี่สิบหก ราย สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักษาหายเพิ่ม สอง ราย รักษาหายสะสม สองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย เสียชีวิตสะสม เจ็ด ราย วันนี้พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม สี่ร้อยยี่สิบหก ราย จำแนกรายอำเภอดังนี้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจำนวน เก้า ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และปราจีนบุรี ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อย เพศหญิงอายุ สามสิบเก้า ปี ตำบลดงลาน ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยเอ็ด เพศชายอายุ หกสิบสอง ปี ตำบลดงลาน ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสอง เพศชายอายุ สี่สิบ ปี ตำบลขอนแก่น ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสาม เพศชายอายุ เก้า ปี ตำบลดงลาน ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสี่ เพศหญิงอายุ สี่สิบสอง ปี ตำบลดงลาน ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยห้า เพศชายอายุ สี่สิบแปด ปี ตำบลดงลาน ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยหก เพศหญิงอายุ สามสิบสาม ปี ตำบลโนนตาล ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรปราการ ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยเจ็ด เพศชายอายุ สอง ปี ตำบลโนนตาล ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรปราการ ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยแปด เพศหญิงอายุ สามสิบสอง ปี จังหวัดปราจีนบุรี เดินทางมาตรวจงานที่โรงเรียนการบิน พักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง มีอาการไข้ เข้ารับการตรวจคัดกรองที่ เอ อาร์ ไอ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด อำเภอโพนทราย สาม ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยเก้า เพศหญิงอายุ สี่สิบสอง ปี ตำบลศรีสว่าง ทำงานโรงงานที่กรุงเทพมหานคร ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบ เพศชายอายุ สอง ปี ตำบลศรีสว่าง อยู่กับรายที่ สี่ร้อยเก้า ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด เพศชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตำบลสามขา ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ สอง ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบสอง เพศหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี ตำบลสะคู ทำงานโรงงานที่กรุงเทพมหานคร เดินทางกลับมาพร้อมผู้ติดเชื้อรายที่ สี่ร้อยเก้า และ สี่ร้อยสิบ ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบสาม เพศชายอายุ ยี่สิบสาม ปี ตำบลสะคู เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานคร ขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมิ อำเภอจตุรพักตร์พิมาน สอง ราย เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบสี่ เพศหญิงอายุ ยี่สิบสอง ปี ตำบลหัวช้าง ทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เดินทางกลับภูมิลำเนา เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบห้า เพศชายอายุ ยี่สิบ ปี ตำบลหัวช้าง เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด รายที่ สี่ร้อยสิบสี่ กลับจากจังหวัดสมุทรปราการพร้อมกัน อำเภอปทุมรัฐ สี่ ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบหก เพศหญิงอายุ สี่สิบห้า ปี ตำบลสะบัว ทำงานที่กรุงเทพมหานคร ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ประสานผ่านศูนย์ เดินทางกลับมารักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด เพศชายอายุ สามสิบสาม ปี ตำบลบัวแดง ขายอาหารที่จังหวัดสมุทรปราการ เดินทางกลับบ้าน ขอรับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบแปด เพศหญิงอายุ สิบเก้า ปี ตำบลบัวแดง ขายอาหารที่จังหวัดสมุทรปราการ เดินทางกลับบ้าน ขอรับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน พร้อมกับผู้ติดเชื้อรายที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยสิบเก้า เพศหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี ตำบลหนองแคน เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้าน ผู้ติดเชื้อรายที่ สามร้อยห้าสิบแปด สามร้อยห้าสิบเก้า และ สามร้อยหกสิบ อำเภอโพนทอง สอง ราย เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐม และกรุงเทพมหานคร ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบ เพศหญิงอายุ สี่สิบแปด ปี ตำบลโคกสูง ผู้สัมผัสร่วมบ้าน ผู้ติดเชื้อรายที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมพร้อมกัน ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เพศหญิงอายุ สี่สิบ ปี ตำบลแวง เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานคร ขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลโพนทอง เนื่องจากสามีติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร อำเภอเสลภูมิหนึ่งราย เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง เพศชายอายุ สามสิบสี่ ปี ตำบลโพทอง เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลเสลภูมิ อำเภอจังหารสองราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม เพศหญิงอายุ สี่สิบสอง ปี ตำบลแสนชาติ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ติดเชื้อรายที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง รับประทานอาหารร่วมกัน ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ เพศชายอายุ สี่สิบ ปี ตำบลแสนชาติ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ติดเชื้อรายที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง รับประทานอาหารร่วมกัน อำเภออาจสามารถหนึ่งราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า เพศหญิงอายุ ยี่สิบ ปี ตำบลโหรา ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ติดเชื้อรายที่ สามร้อยห้าสิบสี่ เด็กอายุ เจ็ด เดือน อำเภอทุ่งเขาหลวงหนึ่งราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สี่ร้อยยี่สิบหก เพศชายอายุ ห้าสิบสี่ ปี ตำบลเหล่า อาชีพขับรถรับจ้างที่กรุงเทพมหานคร เดินทางกลับมาต่อใบขับขี่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมามีอาการไข้ ไอ หอบ เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวี สำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ